ก่อนการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ ได้มีผู้นำทยอยเดินทางมาเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าร่วมประชุม ติดตามรายงานสดจากคุณสุธิดาปล้องพุษาค่ะ
ค่ะคุณกุลธิดาคะผู้นำเขตเศรษฐกิจญี่ปุ่นเกาหลีใต้และมาเลเซียเดินทางมาถึงประเทศไทยเพื่อเตรียมเข้าร่วมการประชุมระดับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคแล้วค่ะ นายคิชิดะฟูมิโอะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นพร้อมด้วยนางคิชิดะยูโกะภริยาเดินทางมาถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน 6 หลังเสร็จสิ้นการประชุม G20 จากบาหลีประเทศอินโดนีเซียและในช่วงเย็นมีกำหนดหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีในโอกาสที่มาเยือนไทยในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้หารือทวิภาคีกับนายเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสในโอกาสเดินทางเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกในฐานะแขกพิเศษของเจ้าภาพโดยนายกรัฐมนตรีได้ชื่นชมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสเชื่อมั่นการเยือนครั้งนี้จะช่วยขับเคลื่อนความร่วมมือให้แน่นแฟ้นและเกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมไทยขอรับการสนับสนุนจากฝรั่งเศสในฐานะสมาชิก G7 และ G20 ในการขับเคลื่อนวาระสำคัญของไทยซึ่งทั้งสองฝ่ายจะได้หารือร่วมกันพร้อมกันนี้ผู้นำทั้งสองยังได้ชื่นชมความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีความคืบหน้าในหลายด้านโดยเฉพาะความร่วมมือด้านอวกาศในการพัฒนาดาวเทียมทีออส 2 ค่ะ ขณะที่ในเวลา 14:20 น.ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนก็จะเดินทางถึงประเทศไทยเพื่อเตรียมเข้าร่วมการประชุมเอเปกเช่นเดียวกันค่ะคุณกุลธิดาคะ